ก่อนสิกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะแวะมาทักทายกันอีกหนึ่งคลิปเนาะครับเนาะก่อนสิกลับบ้านบางบัวทองมื้อนี้ก็หลังจากที่เตรียมของเตรียมหยังเบ็ดเสร็จแล้วก็สิมาหาเก็บ ผักไปกินทั้ง บางบัวทองก่อนเนาะครับเนาะทุกคนเนาะไปเก็บหน่อไม้มาแล้วนะครับเนาะ หลังจากที่ไปเก็บหน่อไม้มาแล้วก็สิมาหาย่างเลาะเบิ่งลิ้นฟ้าพวกบักพริกพวกนี้แหละครับ เนี่ย ลิ้นฟ้าบักพริกก็ปลูกไว้ข้างเฮียนนี่แหละทุกคนเนี่ยลิ้นฟ้าเนาะครับเนาะใส่ละหน่วยมัน <laughs> มันย่ายกินเบิดแล้วบ่ เออมันอยู่ต้นโน้นอยู่ต้นโน้นอยู่ต้นฝั่งโน้นน่ะเยอะ ก็สิเป็นบรรยากาศข้างบ้านนะเนาะครับเนาะไปเก็บหน่อไม้มาจากกอเมื่อกี้นี่อยู่หลังบ้านนั่นแหละทุกคนก็เลยแวะมาหาเก็บใบยานางไปเก็บผักอีตูมาแล้ว เก็บผักขามาแล้ว เก็บหน่อไม้มาแล้วมาหาเก็บยานางไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้องสิไปแกงหน่อไม้กินอยู่ทางบางบัวทองพุ่นแหละครับมื้อนี้ <laughs> เอา ก็ปลูกไว้ข้างบ้านจังซี่แหละเพราะว่าสิเป็นต้นยานางต้นหยังแล้วทั้งนี้น่ะ เป็นดินภูเขานะครับเนาะเป็นดินภูเขานี่ต้นยานางนี่เพิ่นเกิดดีดีเพิ่นเกิดเองเพิ่นนี่แต่ก่อนที่มีเครือบักใหญ่เลยซ้ำแขนซ้ำขาอยู่แถวนี่เนาะแต่ว่ายายเพิ่นตัดถิ่มเบิดแล้วนะครับเนาะก็อยู่ข้างบ้านครับก็สิเหลือแน่นิดหน่อยจังซี่แหละครับ ใบบักกูดใบหยังก็อยู่นำข้างหัวข้างสวนจังซี่แหละทุกคน สิปลูกไว้ข้างเฮียนจังซี่แหละครับนี่พอได้เก็บกินเนาะบักพริกบักหยังก็ได้ ไม่ได้พามาเลาะสวนอยู่ข้างบ้านก่อนจะกลับเข้าไปที่ บัญชาการหลักบางบัวทองนะครับเนาะ หาเก็บผักไปแกงกินครับผมเก็บหน่อไม้ไปแกงไหมล่ะ บ่มีเห็ดปวกให้เก็บคือทางอีสานบ้านเฮาดอกบ่มีเห็ดปวกให้เก็บคือทางบ้านบ่อชะเนงเฮาดอกครับทางนี้เก็บได้เต็มที่ก็ยานางนี่ล่ะ <laughs> กับผักอีตูผักขาบักพริกบักเขือจังซั่นล่ะพี่น้อง มาอัปเดตเรื่องราวในการเดินทางของชีวิตนี่กันเบิ่งเนาะครับเนาะ กรุณาเบิ่งคลิปให้เด้อครับเด้อเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กด คอมเมนต์ให้เด้อครับเด้อทาง AI เพิ่นจังสิเปิดการมองเห็นให้แน่ โพสต์ไปจังได๋ก็ <laughs> โพสต์ไปจังได๋การยอดวิวก็มีแต่ประมาณ20-30วิวแต่ก่อน100 200ก็ว่ากันไป
กระเจียว
ก็แปลกอยู่ อันนี้ต้นกระเจียวอ่ะ
กระเจียว
มันกำลังเป็นดอกมีต้นเดียว โอ้ยกระเจียวมีแค่ดอกเดียวสิพอกันกินเนาะมันนี่ออกดอก บรรยากาศข้างบ้านข้างสวนนะครับเนาะบ้านน้ำไห้น้ำหน้าอย่างซี่พี่น้องชีวิตคนหลังเขา ดินแดน ไหนไหน อ๋อนี่ก็มีอยู่เออเอาไว้ให้ยายเพิ่นกินซะมันออกหน่อย สุดแสนไกล กว้างใหญ่สุดสายตา มีความงาม เหลือคณา คล้ายดังเป็นเมืองแมนเป็นบรรยากาศหลังบ้านเนาะทุกคนเนาะ มีผู้คนบักพริกเกิดเองอันนี้ก็บักพริกเกิดเองต้นนี้แซ่บๆนี่เดี๋ยวเก็บเอาเม็ดแดงมันไปตากไปเพาะให้พ่อหน่อย พริกต้นนี้มีความเผ็ดพอดีนี่เผ็ดพอดีนี่ต้นนี้ถูกใจ อาตมาเลยแหละพริกต้นนี้ เออเอาไปเพาะให้หน่อยจะเอามาขยายพันธุ์อีกที คันพริกบ่เผ็ดมันก็บ่เป็นพริกเด้อครับเด้อ มันก็คันบักพริกบ่เผ็ดก็ประมาณที่ว่าไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเนาะครับเนาะ ถ้าเปรียบเป็นการเมืองทุกมื้อนี้เนาะ บักพริกนี่ต้องเผ็ดนะครับ บ่น้อยก็หลาย
เก็บพริกได้เยอะ
คันกินบักพริกบ่เผ็ดน่ะบ่ต้องปลูกดอก ผมว่านะ หาเก็บผักกินโลด <laughs> เนาะครับเนาะ
หน่อไม้
อัปเดตเรื่องราวอยู่ทางสระบุรีให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้เนาะ โอ้ กี่นาทีแล้วเนี่ย โดนแล้วตัวนี้ 3 นาที ทางนั้นก็สิเป็นกอไผ่ก็สิอยู่เลยต้นมะพร้าวไปทางพุ้นแหละครับ เก็บมาแล้วเมื่อกี้นี่บ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ เก็บหน่อไม้มาแล้วเรียบร้อยครับผม ก็มาหาเก็บบักพริกบักเขือ ผักอีตู่ ผักขา ใบยานางเนาะ เตรียมโต เอาไปแกงหน่อไม้ ไปแกงกินอยู่ทางพุ้นละ บางบัวทองพุ้นละพี่น้อง บักนาว บักนาวก็ดกดกพี่น้อง แต่ว่าคันบ่ได้เก็บขายดอก มันได้หล่นถิ่ม ผู้อยู่บ้านเพิ่นก็บ่เก็บขาย เพิ่นบ่ค่อยได้ขายของ บ่ได้ขาย ได้ค้าขายหยังเนาะ อาชีพก็ประกอบอาชีพเป็นส่วนใหญ่ทางนี้ก็สิรับจ้างเนาะครับเนาะ มีโรงงานอุตสาหกรรมเฮ็ดงานภาครัฐภาคเอกชนไปเนาะครับเนาะ โรงงานอุตสาหกรรมหลายด้วย ทั้งวังม่วง ทั้งแก่งคอย ทั้งอำเภอพัฒนานิคม ย้อนมาทางนี้เนาะครับ บักนาวครับพี่น้อง บักนาวก็ปลูกไว้ล้วนแล้วแต่อยู่หลังบ้านเบิดแล้วครับ ทางนั้นก็เป็นต้นบักกูดที่ผมเอามาปลูกไว้ บักกูดไร้หนาม มันบ่ทันได้ใหญ่อยู่ มันเหลือง ขาดคลอโรฟิลล์ ขาดสารสีเขียวของพืชเนาะฮะเนาะ แต่ว่าพืชบางชนิดนี่ อย่างบักนาว อย่างบักลิ้นฟ้านี่เกิดดีดี ข้าวโพดจังซี่ เขียวอื้อ เห็นบ่ครับ เขียวอื้อเลย
นี่ลิ้นฟ้า
ทางนี้ก็สิเป็นกอไผ่ที่เก็บไปได้ละ หน่อไม้เมื่อกี้นี่ อันนี้ก็ลิ้นฟ้า เห็นบ่ ลิ้นฟ้าเพิ่นเกิดเอง เพิ่นสิถืกกับดินอยู่นี่ครับ ลิ้นฟ้านี่ ลิ้นฟ้านี่ออกดอกเต็ม นี่ก็กกบักนาวอีก เห็นบ่ครับ เสียดายไม่ได้อัดตอนเก็บหน่อไม้ให้ดู นี่ไงหน่อหนึ่ง หน่อเล็ก หน่อเล็กเนี่ย
หน่อเล็กก็เอา
เอาหักเอาให้มันแล้ว เออ เอาไปตื่มกัน กินอาหารพวกแกงๆ ต้มๆ นี่ก็ดีอย่าง เพราะว่ามันบ่ค่อยมีไขมัน เว้าเรื่องไขมันอีกแล้ว เพราะว่าพักหลังมารู้สึกว่าเจ้าของนี่มีไขมันนะ หน้าท้องนะ จากคนหนังหน้าท้องบางกลายเป็นคนหนังหน้าท้องหนา โอ้ เซ็งเป็ด เว้ามา
มะละกอ มะละกอเปล่า
เว้าพื้นย่างก็บ่ถนัดดอกพี่น้องตอนนี้ โอ้ย เตะบอลมากับลูกเมื่อวานนี่ เล่นกันอยู่หน้าหมู่บ้าน อันนี้ก็ต้นบักฮุ่งครับ เอาไปตำไหมล่ะ สักลูกไหมล่ะ
ไม่เอา
เอาไว้ก็หล่นถิ่ม บ่มีคนกินมันเด้ดอก อยู่นี่ก็ได้ ปลูกไว้เถอะเบิ่งไปซั่นละพี่น้อง บรรยากาศสวนหลังบ้านเนาะ บักอือครับ นี่บักอือ มะอือ <laughs> เออ กระถินเพิ่นว่า บักอือ บักฟักทองล่ะ จักหน่อยก็ออกลูกเต็มอยู่นำหมู่นี่ ก็ยอมรับว่าดินภูเขาเนี่ยมันก็มีความอุดมสมบูรณ์ของมันเองเนาะครับเนาะ พืชบางชนิดที่เขาถืกกับดินอยู่นี่ โอ้ เขาเกิดเองเบิดครับ งาม แต่พืชบางอย่างนี่ก็บ่เกิดเด้อ บักม่วงอยู่ในบริเวณนี่ปลูกจั่งใดก็ตาย ก็แปลก บักม่วงนี่บ่ใหญ่เลย แต่ว่าคันขยับลงไปทางท้ายไร่อีก ขยับลงไปทางไร่อีกประมาณไร่หนึ่งนี่ ประมาณ 100 เมตรนี่ ปลูกเป็นบักม่วง ปลูกไว้อยู่สวนพุ้นสามสี่ต้น รอดเบิดทุกต้น มันก็แปลก แต่ว่าอยู่นี่ เฮือนพี่เฮือนน้องเพิ่นปลูก สี่ห้าครอบครัวอยู่นี่ปลูก พยายามปลูกแล้วปลูกอีก บ่ว่าสิเอาปลูกด้วยเมล็ด บ่ว่าสิเอาต้นตอนมาปลูกนี่ ตายถิ่มเบิดพี่น้อง เจ็บขา นั่งเซามีแฮงก่อนพี่น้อง กระท่อมนี่ก็เฮ็ดไว้ถ้าปาร์ตี้กันกับพี่น้องยามมาซั่นล่ะครับ เนี่ย กระท่อม กระท่อมน้อย อยู่หัวไร่ไปนาเนาะ อยู่หลังบ้านนี่แหละ อยู่หลังเฮือนพอดีครับ ไว้ถ้านั่งกินนั่งเล่นกัน